ฝึกนั่งสมาธิแล้วมีอาการอึดอัดหายใจไม่อิ่มลองเอาวิธีนี้ไปฝึกดูนะครับถ้าใครที่มีอาการเวลานั่งสมาธิอึดอัดหายใจไม่อิ่มนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ฝึกนั่งสมาธิโดยเฉพาะฝึกแบบอานาปานสตินะครับจะมีอาการแบบนี้กับทุกคนนะครับผมเองฝึกนั่งสมาธิอย่างจริงจังมาประมาณ3เดือนกว่าแล้วนะครับก็ยังมีอาการแบบนี้อยู่บ้างนะครับผมอยากแชร์ให้ฟังนะครับว่าอาการแบบนี้มันเกิดจากอะไรนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเรานะครับจะมีการหายใจเป็นแบบอัตโนมัตินะครับทีนี้เวลาที่เรานึกถึงลมหายใจครับมันจะเป็นการปิดระบบการหายใจแบบอัตโนมัติไปนะครับทำให้เราต้องหายใจเองบังคับการหายใจเองนะครับแล้วทีนี้เราไม่รู้ว่าจังหวะการหายใจแบบปกติของเรานั้นนะเป็นจังหวะแบบไหนนะครับพอเราปิดระบบการหายใจอัตโนมัติไปทำให้เรารู้สึกอึดอัดแล้วก็หายใจไม่อิ่มขึ้นมานะครับจริงๆตอนนี้ลองนึกถึงลมหายใจของเราดูก็ได้ครับทันทีที่คุณถึงคุณจะรู้สึกทันทีนะครับว่าหายใจไม่ถนัดนะครับแล้วก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมานิดๆถูกไหมครับแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเลยกับการที่เราจะรู้สึกว่ากลับมาหายใจปกตินะครับเพราะว่าทำให้เรานึกถึงอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันจะแตกต่างกับเวลาที่เรานั่งสมาธิจริงๆนะครับเพราะเวลานั่งสมาธิจริงๆเนี่ยเราจะต้องพยายามอยู่กับลมหายใจครับแต่กลายเป็นว่าเราฟุ้งกันซะบ่อยกว่าถูกไหมครับแล้วทีนี้เราจะทำยังไงนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าสามารถนั่งสมาธิได้นานขึ้นแล้วก็ฝึกสมาธิได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในช่วงแรกๆนะครับก็คือการฝึกหาจังหวะลมหายใจครับซึ่งการฝึกหาจังหวะลมหายใจเนี่ยจริงๆแนะนำว่าควรจะฝึกหาจังหวะลมหายใจในช่วงที่เรายังไม่ได้นั่งสมาธินะครับเพราะว่าถ้าเราฝึกตอนนั่งสมาธิเลยเนี่ยมันอาจจะรู้สึกอึดอัดจนทำให้เรานั่งต่อได้ลำบากนะครับแต่ถ้าเราฝึกตอนที่เรายังไม่นั่งสมาธิเนี่ยเราจะสามารถรีแลกซ์กว่าหาจังหวะได้ง่ายกว่าในการที่จะหาจังหวะการหายใจนะครับทีนี้เนี่ยจังหวะการหายใจแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางคนหายใจช้าหายใจเร็วหายใจสั้นหายใจลึกไม่เหมือนกันเลยนะครับและที่สำคัญอีกอันนึงก็คือในจังหวะอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยการหายใจของเราก็แตกต่างกันด้วยนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการฝึกเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่า เราไม่ได้ฝึกเพื่อจะเอาจังหวะนั้นเป๊ะๆนะครับแต่ว่าเป็นการฝึกเพื่อจะได้รู้ว่าความรู้สึกประมาณไหนที่ทำให้เราหายใจแล้วรู้สึกสบายตัวนะครับเวลาที่เรานั่งสมาธิจริงๆเนี่ยเราจะได้พอจับความรู้สึกได้นะครับว่าจังหวะการหายใจประมาณนี้เป็นจังหวะที่เรารู้สึกสบายนะครับซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องบังคับการหายใจไปก่อนนะครับแต่เมื่อเราฝึกจนรู้สึกว่าเราสามารถนั่งได้นานแล้วเนี่ยเมื่อเรานั่งได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราค่อยลดความรู้สึกในการบังคับลงนะครับให้เหลือเป็นการดูเฉยๆนะครับซึ่งการดูก็คือการดูลมผ่านจมูกเฉยๆนะครับซึ่งมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ถ้าฝึกช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังทำได้ยากนะครับซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยที่เราฝึกนั่งสมาธิโดยที่เรายังจำเป็นจะต้องบังคับอยู่เนี่ยใช้วิธีการหาจังหวะให้เจอนะครับจะทำให้เรานั่งสบายขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับยังไงถ้าใครมีเทคนิคมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ